ใครกระโดดสูงได้เท่าโรนัลโด้มีไหม
About it to get tightened up. There's the ball round the back. He hangs in the air. Look at the concentration.
ในบรรดานักฟุตบอลคนที่ขึ้นเทคไปโหม่ง โดยที่เขาสามารถกระโดดได้สูงกว่ากองหลังที่มีความสูงมากกว่า 195 บนโลกใบนี้แทบหาไม่ได้ นี่คือคนที่ทำได้ cristiano ronaldo เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าใครบ้างที่ขึ้นไปโหม่งถึงในระดับเดียวกับที่โรนัลโด้โหม่งได้ มีใครไหมที่กระโดดได้สูงขนาดนั้น ถ้าคุณทำได้เอาเงินรางวัลไป มาดูซิว่ามีใครกระโดดได้สูงเท่ากับโรนัลโด้หรือเปล่า โอ้โห คนนี้ไม่ถึงอยู่แล้วล่ะครับ แต่ก็ สนุกสนุกว้า คนนี้สูงแน่นอน คนนี้ก็ไม่ถึง10ขึ้นครับ ลองดูดิ ไม่ถึงจุดที่โรนัลโดขึ้นโหม่งนะครับ โอ้โห ไป อีกคน คนนี้อู้ตัวใหญ่ ไม่ถึงครับ คนนี้ นี่ไง โรนัลโดไม่ได้วิ่งแบบ ขึ้นใช้แรงสปริงอะไรขนาดนั้น เขาขยับตัวไม่ได้เยอะอะ โอ้โห อีกทีดิเอ้ย คนต่อไป จะมีสักคนไหมเนี่ย ขึ้นได้ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ ถ้าเป็นคุณคุณขึ้นได้ไหม มันสูงมากเลย นี่ไง ไปดิ ลุย ผู้กล้ากันต่อไปดูคนนี้ดิ โอ้โห โอ้เฉียวอ่ะเมื่อกี้ เนี่ย โอ้โห คนเนี้ยสัก200ได้ เนี่ย โอ้ยเกือบ เดี๋ยวใส่รองเท้าบาสก่อน แง่ๆเลย มาจากไหนเนี่ย ปัง โอ้ โห เอาเงินรางวัลไป ดูภาพช้ากันชัดๆ โอ้โห ต้องให้นักบาสมาเองอ่ะ คนที่ทำได้ส่วนสูง น่าจะ 195 บวกลบ แต่ดูด้วยสายตามีโอกาสที่จะสูงถึง 200 ด้วยซ้ำไป ไม่รู้เป็นนักบาสหรือเปล่าด้วย มันน่าสงสัยว่าทำไมโรนัลโดความสูงแค่ 184 185 ขาของเขาประกอบไปด้วยอะไร ทำไมสปริงได้สูงขนาดนั้น ถึงว่าเขาถึงเก่งที่สุด สถิติการยิงประตูสูงที่สุดบนโลกใบนี้ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม